เพอร์ซี่ แจ็กสัน กับสายฟ้าที่หายไป ให้เสียงโดย ฝนไหม้ บทที่ห้า ผมเล่นไพ่พิน็อกเคิลกับม้า ผมฝันประหลาดที่สุด ในฝันมีสัตว์หลายตัวที่ต้องการจะฆ่าผม ผมคงจะตื่นขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ตกใจกับสิ่งที่พบเห็นจนสลบไปอีก ผมจำได้ว่านอนอยู่บนเตียงอันอ่อนนุ่ม มีคนกำลังป้อนอาหารที่รสชาติเหมือนข้าวโพดอบเนยให้กับผม เด็กผู้หญิงคนหนึ่งโน้มตัวอยู่เหนือร่างของผม เธอยิ้มเยาะในขณะที่ใช้ช้อนปาดอาหารที่เลอะอยู่ตรงคางให้กับผม เมื่อเธอเห็นผมลืมตาตื่นขึ้น เธอก็ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันคริสมายัน ผมเปล่งเสียงออกไปว่า อะไรนะ เธอมองไปรอบๆ เหมือนกลัวว่าจะมีใครได้ยินเข้า เกิดเรื่องอะไรขึ้น อะไรถูกขโมยไป พวกเราเหลือเวลาแค่ไม่กี่สัปดาห์เองนะ ฉันขอโทษ ผมพูดเบาๆ ฉันไม่เข้าใจ ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตู เด็กหญิงรีบป้อนอาหารใส่ปากของผม จากนั้นผมก็หลับไปอีกครั้ง เมื่อผมตื่นขึ้นมาอีกหน เด็กผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว มีแต่หนุ่มผมทองมาดเท่คนหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนเป็นนักกีฬาโต้คลื่น ยืนมองผมอยู่ตรงมุมเตียง เขามีดวงตาสีฟ้ามากมาย อย่างน้อยก็สักหนึ่งโหลเห็นจะได้ มันอยู่บนแก้ม หน้าผาก และหลังมือของเขา เมื่อผมได้สติดีแล้ว ผมก็ไม่เห็นอะไรประหลาดๆรอบตัวอีก เพียงแต่มันดูสวยงามขึ้นกว่าเดิมก็เท่านั้น ผมกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงเฉลียงของบ้าน มองออกไปเห็นทุ่งหญ้าบนเนินเขาเขียวขจีอยู่ไกลๆ ในอากาศมีกลิ่นคล้ายสตรอเบอรี่ ผมมีผ้าห่มคลุมขาและมีหมอนหนุนหัวอยู่ ทุกอย่างยอดเยี่ยมไปหมด ยกเว้นแต่ในปากของผม มันรู้สึกเหมือนกับมีแมงป่องมาทำรังอยู่ข้างใน ลิ้นของผมแห้งผากและแสบ ฟันทุกซี่ของผมก็เจ็บระบม บนโต๊ะข้างตัวมีเครื่องดื่มในแก้วทรงสูง มันดูเหมือนกับน้ำแอปเปิลใส่น้ำแข็ง มีหลอดสีเขียว และมีร่มกระดาษอันเล็กปักอยู่บนลูกเชอรี่มาราชิโน มือของผมไร้เรี่ยวแรงจนเกือบทำแก้วหล่น ระวังนะ เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้น โกรเวอร์ยืนพิงราวเฉลียงอยู่ เขาดูเหมือนไม่ได้นอนมาทั้งสัปดาห์ แขนข้างหนึ่งหนีบกล่องรองเท้าเอาไว้ เขาใส่กางเกงยีนสีฟ้า รองเท้าผ้าใบคอนเวิร์สไฮท็อป และสวมเสื้อยืดสีส้มสว่างสดใสที่เขียนว่า Camp Half-Blood เขาคือโกรเวอร์คนเดิม ไม่ใช่โกรเวอร์ที่เป็นแพะ บางทีผมอาจจะฝันไป แม่ของผมอาจจะไม่ได้เป็นอะไร เราอาจจะยังอยู่ในระหว่างการท่องเที่ยวพักผ่อน และพวกเราก็มาแวะพักที่บ้านหลังใหญ่นี้ด้วยเหตุผลบางอย่าง แล้วก็ นายช่วยชีวิตฉันเอาไว้ โกลเวอร์บอกกับผม เอ่อ นี่คือสิ่งที่ฉันพอจะทำให้นายได้ ฉันจะกลับไปที่เนินเขาอีกครั้ง คิดว่านายอาจจะต้องการสิ่งนี้ เขาวางกล่องรองเท้านั้นลงบนตักของผมอย่างระมัดระวัง ข้างในกล่องคือเขากระทิงสีดำขาว ตรงฐานของมันมีรอยขรุขระที่เกิดจากการฉีกขาด ปลายแหลมของมันยังเลอะไปด้วยคราบเลือดแห้งกรัง มันไม่ใช่ความฝัน มิโนทอร์ ผมพูด เออ เพอร์ซี่ ฉันว่าอย่า แต่นั่นเป็นชื่อของมันในตำนานกรีกไม่ใช่เหรอ ผมถาม มิโนทอร์ ครึ่งคนครึ่งกระทิง โกรเวอร์มีท่าทีกระสับกระส่าย นายสลบไปตั้งสองวันเต็มๆ นายจำอะไรได้บ้าง แม่ของฉัน แม่เป็นอะไรไปจริงๆหรือเปล่า โกรเวอร์ได้แต่ก้มหน้ามองพื้น ผมมองผ่านทุ่งหญ้าไปและเห็นป่าละเมาะ ลำธารคดเคี้ยว และไร่สตรอเบอรี่หลายเอเคอร์แผ่กว้างอยู่ภายใต้ท้องฟ้าสีน้ำเงิน หุบเขานี้ห้อมล้อมไปด้วยเนินเขาน้อยใหญ่ เนินลูกที่สูงที่สุดซึ่งอยู่ตรงหน้าของพวกเรา คือเนินเขาที่มีต้นสนสูงใหญ่อยู่บนยอด มันดูสวยงามภายใต้แสงอาทิตย์ แม่ของผมจากไปแล้ว โลกควรจะมืดมิดและหนาวเย็นสิ ไม่ใช่สวยงามแบบนี้ ฉันขอโทษ โกรเวอร์สูดน้ำมูก ฉันทำพลาด ฉันเป็นแซเทอร์ที่ไม่ได้เรื่องที่สุดในโลก เขาร้องโอดครวญ ผมทำใจได้แล้วว่าโกรเวอร์เป็นแซเทอร์ พนันได้เลยว่าถ้าโกนผมสีน้ำตาลของเขาออกแล้วก็ เราจะได้เห็นเขาบนหัวของโกรเวอร์แน่ๆ แต่ตอนนี้ผมกำลังเศร้าเกินกว่าที่จะสนใจว่ามีแซเทอร์อยู่บนโลกนี้จริงๆหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งมิโนทอร์ก็ตามที ผมสนใจแค่ว่าแม่ถูกบีบจนร่างกายสลายหายไปแล้วจริงๆนะเหรอ ตอนนี้ผมเหลืออยู่ตัวคนเดียว โกรเวอร์ยังคงสูดน้ำมูกอยู่ เขาดูเหมือนเด็กที่น่าสงสาร มันไม่ใช่ความผิดของนาย ผมเริ่มพูด มันเป็นความผิดของฉันสิ ฉันควรจะต้องปกป้องนายนะ แม่ขอร้องให้นายคุ้มครองฉันเหรอ เปล่า แต่นั่นเป็นหน้าที่ของฉัน เพราะฉันเป็นผู้ดูแล อย่างน้อยก็เคยเป็น แต่ทำไม ทันใดนั้นผมก็รู้สึกมึนงง สายตาของผมเริ่มพร่ามัว อย่าหักโหมสิ โกรเวอร์พูด เอ้า นี่ เขาช่วยผมประคองแก้วและถือหลอดจ่อปากของผม ผมสะดุ้งเมื่อดื่มมันลงไป เพราะผมคาดหวังว่ามันจะเป็นรสชาติของน้ำแอปเปิล แต่มันไม่ใช่เลย มันเป็นรสของคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ เป็นคุกกี้เหลว และไม่ใช่คุกกี้ทั่วๆไป แต่มันเป็นคุกกี้สีฟ้าที่แม่ของผมอบเอง หอมกลิ่นเนยและร้อนกรุ่น ช็อกโกแลตชิพยังละลายอยู่ เมื่อดื่มมันลงไป ร่างกายของผมร้อนวูบวาบและมีเรี่ยวแรงมากขึ้น แม้ความเศร้าเสียใจยังคงไม่จางหาย แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนแม่กำลังเข้ามาลูบแก้มของผมอยู่ ป้อนคุกกี้ให้กับผมเหมือนตอนที่ผมยังเป็นเด็ก และบอกว่าทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย ผมดื่มมันหมดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ ผมจ้องมองแก้วเปล่า ทั้งที่เพิ่งจะดื่มเครื่องดื่มร้อนลงไป แต่น้ำแข็งในแก้วกลับไม่ละลาย อร่อยไหม โกรเวอร์ถาม ผมพยักหน้า รสชาติมันเป็นยังไงเหรอ เขาถาม ขอโทษนะ ฉันน่าจะแบ่งให้นายชิมบ้าง เขาเบิกตากว้าง ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น ฉันแค่อยากรู้น่ะ มันเป็นรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ผมบอก เฮ้อ เขาถอนหายใจ แล้วตอนนี้นายรู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันสามารถโยนแนนซี่โบโบฟิตออกไปได้ไกลสักร้อยหลาเลยล่ะ ดีแล้ว โกรเวอร์ตอบ แต่ฉันว่านายอย่าดื่มมันมากไปกว่านี้เลยนะ นายหมายความว่าไง เขาหยิบเอาแก้วเปล่าออกไปจากมือของผมอย่างระมัดระวัง ราวกับมันเป็นระเบิดไดนาไมต์ก่อนที่จะวางมันลงบนโต๊ะ ตามมานี่สิ ไครอนกับคุณดีกำลังรอนายอยู่ บ้านหลังนี้มีเฉลียงอยู่โดยรอบ ขาของผมอ่อนแรงเมื่อต้องเดินไกลๆ โกรเวอร์บอกว่าจะช่วยถือเขามิโนทอร์ให้ แต่ผมกลับถือมันไว้แน่น ผมจ่ายค่าตอบแทนสำหรับของที่ระลึกชิ้นนี้ไปด้วยสิ่งที่มีค่ามหาศาล ผมไม่ยอมปล่อยมันไปแน่ เมื่อเราเดินมาถึงอีกด้านหนึ่งของตัวบ้าน ผมถึงกับตกตะลึง เพราะจากตำแหน่งที่ตั้ง เราอยู่ชายฝั่งทิศเหนือของลองไอแลนด์ ด้านนี้ของบ้านคือหุบเขาที่ทอดตัวยาวไปจนถึงพื้นน้ำทะเล ที่ส่องประกายระยิบระยับด้วยระยะทางเกือบหนึ่งไมล์ แต่จากตรงนี้ไปถึงจุดเชื่อมต่อกับทะเลนั้น ผมไม่เข้าใจภาพทิวทัศน์ที่มองเห็นเลย มันเต็มไปด้วยอาคารที่เหมือนกับสถาปัตยกรรมแบบกรีกโบราณ ศาลากลางแจ้ง อัฒจันทร์มหรสพ สนามกีฬารูปวงกลม แต่มันดูใหม่ เสาหินสีอ่อนขาวยังคงส่องประกายอยู่ใต้แสงอาทิตย์ หลุมทรายใกล้ๆมีเด็กนักเรียนกับแซเทอร์มากมายกำลังเล่นวอลเลย์บอลกัน ในทะเลสาบเล็กๆ มีเรือแคนูล่องลอยอยู่ นักเรียนในเสื้อสีส้มเหมือนโกรเวอร์กำลังวิ่งไล่จับกันอยู่ใกล้ๆ บริเวณบ้านพักหลายหลังในป่า มีบางคนกำลังซ้อมยิงธนู บางคนก็ขี่ม้าไปตามแนวป่า ผมไม่รู้ว่าผมกำลังมองเห็นภาพหลอนหรือยังไง เพราะม้าตัวนั้นมันมีปีกอยู่ด้วย ที่ปลายเฉลียงมีชายสองคนนั่งเล่นไพ่อยู่บนโต๊ะ เด็กผู้หญิงผมสีบลอนด์ที่ป้อนพุดดิ้งรสข้าวโพดให้กับผมกำลังยืนพิงราวเฉลียงอยู่ด้านข้าง ชายที่นั่งหันหน้าเข้าหาผมตัวเล็กแต่อ้วนฉุ เขามีจมูกสีแดง ดวงตาสุกใสคู่โต และผมหยิกสีดำที่เกือบจะเป็นสีม่วง นั่นคือคุณดี โกรเวอร์กระซิบบอกผม เขาเป็นผู้อำนวยการค่าย สุภาพกับเขาหน่อยนะ ส่วนเด็กผู้หญิงคนนั้นก็ชื่อ แอนนาเบธ เชด เธอเป็นสมาชิกคนหนึ่ง แต่ก็อยู่มานานกว่าพวกเรา แล้วนายก็รู้จักกับไครอนอยู่แล้ว โกรเวอร์ชี้นิ้วไปยังชายซึ่งนั่งหันหลังให้กับผม จากนั้นผมก็จำเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นขุยของเขาได้ รวมทั้งผมหรอมแหลมสีน้ำตาลและหนวดเครารุงรัง คุณบรันเนอร์ ผมพูด ครูสอนภาษาละตินหันมายิ้มให้กับผม ดวงตาของเขาทอประกายเจ้าเล่ห์ เหมือนอย่างในบางครั้งที่เขาให้แบบฝึกหัดแก่นักเรียนในห้อง และทุกข้อมีคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ บี อ่า ดีเลย เพอร์ซี่ เขาพูด ตอนนี้เรามีคนเล่นไพ่พินอกเคิลกันครบสี่ขาแล้ว เขาให้ผมนั่งข้างคุณดี ซึ่งมองผมด้วยสายตาแดงก่ำ พร้อมกับถอนหายใจอย่างหนักหน่วง เอ้ย ฉันคงต้องพูดแบบนี้สินะ ว่าขอต้อนรับเข้าสู่แคมป์ฮาร์ฟบลัด แต่อย่าหวังว่าฉันจะต้องดีใจที่ได้เจอนายล่ะ เออ ขอบคุณครับ ผมขยับเก้าอี้ห่างออกมาจากเขาเล็กน้อย ถ้าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมได้เรียนรู้จากเกฟแล้วแล้วก็ นั่นคือการดูออกว่าผู้ใหญ่คนไหนเพิ่งกระดกเหล้ามา แอนนาเบธ คุณบรันเนอร์เรียกเด็กผู้หญิงผมบลอนด์คนนั้น เธอเดินมาข้างหน้า แล้วคุณบรันเนอร์ก็แนะนำให้เราทั้งคู่ได้รู้จักกัน เพอร์ซี่ สาวน้อยคนนี้คอยพยาบาลเธอจนแข็งแรงดี แอนนาเบธที่รัก เธอช่วยไปดูเรื่องที่นอนให้เพอร์ซี่หน่อยสิ จากนี้เราจะให้เขานอนในห้องพักหมายเลขสิบเอ็ดไปก่อน แอนนาเบธตอบไปว่า ได้ค่ะไครอน เธออาจจะมีอายุเท่ากับผม แต่ตัวสูงกว่าสัก สองสาม นิ้วได้ แถมเธอยังดูเป็นนักกีฬามากกว่าผมเยอะ เมื่อมองดูผิวสีแทนและผมบลอนด์หยิกลอนของเธอแล้ว เธอแทบจะเหมือนกับสาวๆในแคลิฟอร์เนียทั่วไป ยกเว้นแค่เพียงดวงตา เพราะว่าดวงตาของเธอทั้งคู่นั้นเป็นสีเทาจนน่าใจหาย มันเหมือนกับพายุเมฆ มันสวยงาม แต่ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี ราวกับเธอกำลังประเมินว่าถ้าต้องต่อสู้กัน วิธีไหนถึงจะโค่นผมได้เร็วที่สุด เธอกำลังมองดูเขามิโนตอร์ในมือของผม จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองผมอีกครั้ง ผมนึกว่าเธอจะพูดว่า เธอฆ่ามิโนทอร์ได้เหรอ ไม่ก็ ว้าว เธอนี่เจ๋งดีนะ อะไรทำนองนั้น แต่เธอกลับพูดแค่ว่า นายนอนน้ำลายไหลนะ เธอวิ่งไปในสนามหญ้า ผมสีบลอนด์ของเธอปลิวสยายอยู่ด้านหลัง แล้วผมเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างประหม่า ครู เอ่อ ทำงานที่นี่เหรอครับ คุณบันเนอร์ ไม่ใช่คุณบันเนอร์ ชายที่เคยเป็นคุณบรันเนอร์พูด นั่นเป็นแค่ชื่อปลอมเท่านั้น เธอเรียกฉันว่าไครอนก็แล้วกัน ผมรู้สึกสับสน ผมหันไปมองทางผู้อำนวยการ แล้วคุณดีนี่ย่อมาจากคำว่าอะไรหรือเปล่าครับ คุณดีหยุดสับไพ่ เขามองหน้าผมและจ้องตาผมเขม็ง เจ้าหนู ชื่อเป็นสิ่งที่มีอำนาจมาก อย่าได้เอ่ยมันออกมาโดยไม่มีเหตุผลเด็ดขาด ขอโทษครับ เพอร์ซี่ ฉันคงต้องขอบอกว่า ไครอนหรือคุณบันเนอร์พูดแทรกขึ้น ฉันดีใจที่เห็นเธอยังมีชีวิตอยู่ มันนานมาแล้วที่ฉันได้ไปเยี่ยมบ้านของคนที่น่าจะมาเป็นสมาชิกค่าย และฉันคงจะไม่ดีใจนัก ถ้าที่ทำมาทั้งหมดมันต้องเสียเปล่า เยี่ยมบ้านเหรอครับ ที่โรงเรียนยองซี ฉันพยายามสอนเธอ เรามีแซเทอร์อยู่ทั่วไปในหลายโรงเรียน แน่นอนว่าเพื่อคอยสอดส่องดูแลความปลอดภัย แต่โกรเวอร์รีบแจ้งมาที่ฉันทันทีที่เขาได้พบเธอ เขารู้สึกว่าเธอมีความพิเศษ ฉันเลยตัดสินใจไปที่อัพสเตท เกลี้ยกล่อมครูสอนภาษาละตินคนก่อนให้ลาพักงาน ครูเลือกที่จะไปสอนที่โรงเรียนเพื่อสอนผมโดยเฉพาะเลยเหรอครับ ผมถาม ไครอนพยักหน้า ความจริงแล้วตอนแรกฉันไม่แน่ใจนัก เราจึงลองติดต่อแม่ของเธอและบอกให้ทราบว่าเรากำลังจับตามองเธออยู่ เผื่อว่าเธอพร้อมที่จะพานายมาอยู่ที่แคมป์ฮาร์บลัดนี้ แต่ดูเหมือนเธอยังมีอะไรอีกมากที่ต้องเรียนรู้ โกรเปอร์ คุณดีพูดอย่างหมดความอดทน นายจะเล่นหรือเปล่า เล่นครับ โกเปอร์ลากเก้าอี้ตัวที่สี่ออกมานั่งด้วยมืออันสั่นเทา ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงกลัวชายตัวเล็กที่สวมเสื้อฮาวายคนนี้นัก นายเล่นไพ่พินอกเคิลเป็นใช่ไหม คุณดีจ้องมองผมด้วยสีหน้าสงสัย ไม่เป็น ผมตอบ ไม่เป็นครับต่างหาก เขาพูด ครับ ผมพูดทวนคำ และเริ่มชอบผู้อำนวยการค่ายคนนี้น้อยลงเรื่อยๆ เมื่อพูดถึงเกมการละเล่น นอกเหนือจากการต่อสู้ของแกลดิเอเตอร์กับเกมแพ็กแมนแล้ว นี่นับเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่มนุษย์เคยคิดค้นขึ้นมาเลยทีเดียว ฉันอยากจะให้เยาวชนผู้มีอารยธรรมทุกคนเล่นเกมนี้เป็นกันทั้งหมดจริงๆ ฉันมั่นใจเลยว่าเด็กคนนี้ค่อยๆเรียนรู้ได้ ไครอนบอกกับคุณดี ได้โปรดเถอะครับ ผมพูด ที่นี่มันที่ไหน และผมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ คุณรัน เอ่อ ไครอน ทำไมครูต้องไปที่โรงเรียนเพื่อสอนผมโดยเฉพาะด้วย <laughs> คุณดีหัวเราะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ผู้อำนวยการค่ายแจกไพ่ โกรเวอร์สะดุ้งทุกครั้งที่ได้รับไพ่ ไครอนยิ้มด้วยความเห็นอกเห็นใจ แบบที่เขามักจะทำในชั่วโมงเรียน เพอร์ซี่ แม่เล่าอะไรให้เธอฟังบ้าง ไครอนพูดกับผม แม่บอกว่าแม่กลัวที่จะต้องส่งผมมาอยู่ที่นี่ ถึงแม้ว่าพ่อจะอยากให้ผมมาอยู่ที่นี่ก็ตาม แม่บอกว่าเมื่อผมมาอยู่ที่นี่แล้ว ผมอาจจะไม่ได้ออกไปอีก แม่อยากให้ผมอยู่ใกล้ๆ เหมือนกันหมด คุณดีพูด พวกเขามักถูกฆ่าตายก็เพราะอย่างนี้แหละพ่อหนุ่ม แล้วนี่นายจะจั่วไพ่หรือเปล่า อะไรนะ ผมถาม เขาอธิบายกติกาการจั่วไพ่ในเกมพิน็อกเคิลด้วยความรำคาญ จากนั้นผมก็จั่วไพ่ขึ้นมา ฉันเกรงว่ามันจะมีเรื่องมากมายเกินกว่าจะเล่าได้หมด ไครอนพูด เธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเพื่อนของเธอเป็นแซเทอร์ เธอรู้ใช่ไหมว่าเธอได้ฆ่ามิโนทอร์ไป มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ แต่ที่เธอยังไม่รู้ก็คือเธอยังมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากกว่านั้นอยู่ พลังของเทพเจ้าไงล่ะ พลังแห่งเทพกรีก มันมีอยู่จริง ผมมองหน้าคนอื่นๆรอบโต๊ะ ผมรอให้มีใครตะโกนขึ้นมาว่า ไม่จริง แต่ผมได้ยินเพียงคุณดี ตะโกนว่า โอ้ คิงกับควีน กิน กิน เขาโห่ร้องด้วยความดีใจในขณะที่กำลังนับคะแนน คุณดีครับ โกเบอร์พูดเสียงอ่อย ถ้าคุณไม่กินมัน ผมขอกระป๋องไดเอทโค้กของคุณได้ไหมครับ อ๋อ เออ เอาเลย โกเบอร์ฉีกกระป๋องอลูมิเนียมออกเป็นชิ้นๆด้วยฟัน และขบเคี้ยวมันอย่างเศร้าสลด เดี๋ยวก่อนครับ ผมพูดกับไครอน ครูกำลังจะบอกว่าพระเจ้ามีจริงเหรอครับ อืม ไครอนกล่าว ถ้าพระเจ้าที่หมายถึงพระผู้เป็นเจ้านะมันคนละแบบกัน เราไม่ควรจะพูดถึงเรื่องที่เป็นอภิปรัชญานะ แต่ครูเพิ่งพูดถึง อ้อ เทพเจ้าน่ะเหรอ นั่นหมายถึงตัวตนที่อยู่เหนือสิ่งมีชีวิตอื่นขึ้นไปอีกระดับ ผู้ซึ่งควบคุมพลังธรรมชาติและมนุษย์ นั่นหมายถึงเทพผู้เป็นอมตะบนยอดเขาโอลิมปัส แต่ก็เป็นอะไรที่เล็กกว่าพระเจ้าแล้วนะ เทพเจ้าที่พวกเราพูดถึงกันในวิชาภาษาละตินน่ะ ซูส ผมพูด เฮรา อพอลโล ครูหมายถึงเทพเหล่านี้เหรอครับ อีกครั้งที่ฟ้ามีเสียงลั่นครืนคราน ทั้งที่ไม่มีเมฆ พ่อหนุ่ม คุณดีพูด เป็นฉันจะระวังไม่พูดโพล่งชื่อเหล่านั้นออกมานะ แต่เทพเหล่านั้นมันเป็นเรื่องแต่ง ผมพูด มันเป็นตำนานที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์การเกิดสายฟ้า การเกิดฤดูกาล ก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คุณดีทำน้ำเสียงเย้ยหยัน งั้นบอกหน่อยสิ เพอร์ซิอุส แจ็กสัน ผมสะดุ้งเมื่อได้ยินเขาเรียกชื่อจริงของผม ซึ่งผมไม่เคยบอกใคร บอกมาว่าอีกสองร้อยปีข้างหน้า ผู้คนจะมองวิทยาศาสตร์ในวันนี้อย่างไง คุณดีพูดต่อ พวกเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องโบราณล้านปี เหลวไหลไร้สาระนะสิ ฉันชอบมนุษย์จริงๆ พวกนี้ช่างไม่มีวิสัยทัศน์เอาซะเลย มนุษย์คงคิดว่าตัวเองมาไกลมากแล้วสิท่า ใช่ไหมไครอน ลองมองดูเด็กผู้ชายคนนี้แล้วตอบฉันหน่อยสิ ผมไม่ค่อยชอบคุณดีนัก แต่มันก็มีอะไรแปลกๆบางอย่าง เกี่ยวกับการที่เขาเรียกว่าผมเป็นมนุษย์ ราวกับว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นแหละ เธอมีสิทธิ์เลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไครอนพูด แต่ความจริงก็คือเทพผู้เป็นอมตะ คือผู้เป็นอมตะ เธอนึกภาพออกไหม ถึงการที่ไม่ตาย ไม่แก่ชรา เป็นตัวของเธออย่างนี้ตลอดไป ผมเกือบจะตอบไปในทันทีแล้วว่า นั่นฟังดูไม่เลวเลย แต่น้ำเสียงของไครอนทำให้ผมลังเลใจ ครูหมายถึง ไม่ว่าผู้คนจะเชื่อว่าพวกเขามีจริงหรือไม่ก็ตาม ครูหมายถึง ไม่ว่าผู้คนจะเชื่อว่าพวกเขามีจริงอยู่หรือเปล่าก็ตามใช่ไหมครับ ใช่แล้ว ไครอนพยักหน้า ถ้าเธอเป็นเทพ เธอจะรู้สึกยังไง เมื่อถูกเรียกว่าเป็นแค่ตำนาน หรือเป็นเรื่องเล่าสมัยโบราณที่ใช้อธิบายการเกิดสายฟ้า เพอร์ซิอุส แจ็กสัน เธอจะรู้สึกยังไง ถ้าฉันพูดว่าวันหนึ่ง คนจะพูดถึงเธอว่าเป็นแค่เรื่องเล่า ซึ่งแต่งขึ้นเพื่ออธิบายว่าเด็กชายคนหนึ่งทำใจกับการสูญเสียแม่ของเขาไปได้ยังไง หัวใจของผมเต้นระรัว เขาพยายามยั่วให้ผมโกรธด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่ผมไม่ยอมหลงกลหรอก ผมตอบกลับไปว่า ผมคงจะไม่ชอบ แต่ผมก็ยังไม่เชื่อเรื่องเทพเจ้าอยู่ดี นายควรเชื่อนะ คุณดีพูดเหมือนบ่นพึมพำ ก่อนที่หนึ่งในนั้นจะฌาปนกิจศพนาย ไดได้โปรดเถอะครับ เขาเพิ่งจะเสียแม่ไปนะครับ เขายังตั้งสติไม่ได้ โกรเวอร์พูดกับคุณดี แค่นั้นถือว่าโชคดี คุณดีบ่นด้วยความไม่พอใจ พร้อมกับเล่นไพ่ต่อไป แย่พอแล้วที่ต้องมาติดแหงกอยู่กับงานเห่ยๆแบบนี้ ต้องมาทำงานกับเด็กที่ไม่เชื่อเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เขาโบกมือครั้งหนึ่ง แล้วก็มีแก้วเหล้าปรากฏขึ้นบนโต๊ะ ราวกับว่าแสงแดดบิดโค้ง ทันใดนั้นก็ถักทอขึ้นเป็นแก้วใส แก้วใบนั้นเติมไวน์แดงจนเต็มด้วยตัวของมันเอง ผมเผลออ้าปากค้าง แต่ไครอนแทบไม่เงยหน้าขึ้น คุณดี ไครอนเตือนคุณดี ข้อห้ามของคุณล่ะ คุณดีมองดูไวน์ในแก้วและแกล้งทำหน้าตกใจ โอ้ ตายจริง เขาเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้า พร้อมกับตะโกนว่า นิสัยเก่า โทษที มีเสียงฟ้าผ่าดังขึ้นมาอีกครั้ง คุณดีโบกมืออีกครั้งหนึ่ง แล้วแก้วไวน์ใบนั้นก็เปลี่ยนเป็นไดเอทโค้กกระป๋องใหม่ เขาถอนหายใจอย่างหงุดหงิดก่อนที่จะเปิดกระป๋องและกลับมาเล่นไพ่ต่อ ไครอนขยิบตาให้กับผม คุณดีเคยล่วงเกินพ่อของเขาเมื่อนานมาแล้ว โดยการเกี่ยวนางไม้ระดับสูง นางไม้ ผมพูดทวนคำของไครอน พร้อมกับจ้องมองที่กระป๋องโค้ก ใช่แล้ว คุณดีสารภาพ พ่อชอบลงโทษฉัน แรกสุดก็คือห้ามดื่มเหล้า แย่ที่สุด มันเป็นสิบปีที่เลวร้าย ครั้งที่สองก็ อืม ช่วยไม่ได้ เธอน่ารักมากนี่นา และฉันก็ห้ามใจไม่อยู่ ครั้งที่สองพ่อส่งฉันมาที่นี่ Half Blood Hill ค่ายฤดูร้อนสำหรับเด็กตัวแสบอย่างพวกนายไงล่ะ พ่อฉันบอกว่าทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็ทำงานกับเด็กๆ และอย่าทำให้พวกเขาเสียคน เฮ้ย นี่ไม่ยุติธรรมเอาซะเลย คุณดีทำตัวเหมือนเด็กหกขวบที่ขี้งอแง แล้วพ่อของคุณคือ ผมพูดตะกุกตะกัก ไครอน คุณดีพูด ฉันนึกว่านายสอนเรื่องพื้นฐานให้เด็กไปแล้วซะอีก พ่อของฉันก็คือซุสนะสิ ผมรีบไล่ชื่อที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรดีในตำนานกรีก โดยมีรายละเอียดได้แก่แก้วไวน์ ลายเสือ แต่เธอที่ทำงานในที่นี้ ท่าทางของโกรเวอร์ซึ่งดูนอบน้อมเหมือนกับคุณดีเป็นนายของเขา คุณคือไดโอนิซุส ผมพูด เทพเจ้าแห่งไวน์ คุณดีกรอกตา ก็ใช่นะสิเจ้าโง่ หรือนายคิดว่าฉันเป็นอโฟรไดต์กันล่ะ คุณเป็นเทพเจ้า ใช่แล้วเจ้าหนู เทพเจ้า คุณเนี่ยนะ เขาหันมาจ้องหน้ามองผมตรงๆ ผมเห็นไฟสีม่วงในดวงตาของเขา ราวกับจะบอกว่าชายตัวเล็กขี้โวยวายคนนี้กำลังแสดงพลังที่แท้จริงให้ผมดูเพียงแค่เสี้ยวส่วนเล็กน้อยที่สุดของเขาเท่านั้น ในดวงตาคู่นั้น ผมเห็นภาพผู้ที่เป็นปรปักษ์ถูกเถาองุ่นรัดคอจนถึงแก่ความตาย ผมรู้ว่าถ้าผมยังไม่เลิกดื้อดึง นายอยากลองดีกับฉันไหมล่ะเด็กน้อย ไม่ไม่ครับ ประกายไฟค่อยๆสงบลง เขาหันไปเล่นไพ่ต่อ ฉันคิดว่าฉันชนะนะ ยังหรอกคุณดี ไครอนพูด เขาแบไพ่สเตรท นับคะแนนและพูดว่า เกมนี้เป็นของฉัน ผมนึกว่าคุณดีจะทำให้ไครอนสลายไปทั้งๆที่ยังนั่งอยู่บนรถเข็นเสียอีก แต่แล้วเขากลับทำเพียงแค่ถอนหายใจ เหมือนเคยชินกับการแพ้ครูสอนภาษาละตินคนนี้ จากนั้นก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง โกรเวอร์ลุกขึ้นยืนตาม ฉันเหนื่อยแล้ว คุณดีพูด ฉันว่าจะไปนอนพักสักหน่อย ก่อนที่จะถึงช่วงร้องเพลงในคืนนี้ แต่ก่อนหน้านั้น โกรเวอร์ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกแล้ว เกี่ยวกับความบกพร่องในงานที่เจ้าได้รับมอบหมายในครั้งนี้ ครับ โกรเวอร์ตอบโดยมีเหงื่อผุดขึ้นบนใบหน้า คุณดีหันมาทางผม ห้องพักหมายเลขสิบเอ็ดนะเพอร์ซี่แจ็คสัน แล้วก็ระวังเรื่องมารยาทด้วย เขาเดินเข้าบ้านไป โกรเวอร์เดินตามหลังอย่างเซื่องซึม โกรเวอร์จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ผมถามไครอน ไครอนพยักหน้า แม้ว่าสีหน้าของเขาจะดูไม่สบายใจอยู่บ้างก็ตาม ไดโอนิซุสคนก่อนไม่ได้ขี้โมโหขนาดนี้ เขาเพียงแค่เกลียดงานนี้ก็เท่านั้น ครูหมายความว่าเทพเจ้ากรีกมีอยู่ที่นี่หรอครับ ในอเมริกาเนี่ยนะ แน่นอนสิ สิ่งที่พวกเธอเรียกกันว่าอารยธรรมตะวันตก จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่คำคำหนึ่งหรอกนะ แต่มันเป็นพลังแห่งชีวิต เทพเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของมัน เธออาจจะพูดว่าเทพเจ้าเป็นต้นกำเนิดของมันเลยก็ได้ หรืออย่างน้อยทั้งสองสิ่งนี้ก็ต่างผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง แบบที่ไม่มีทางลบเลือนไปได้ แม้ว่าอารยธรรมตะวันตกทั้งมวลจะล่มสลายลงไปก็ตาม แล้วพวกเขาก็ตายไปใช่ไหมครับ ตายเหรอ ไม่หรอก เทพเจ้าแค่เพียงย้ายไปยังประเทศเยอรมัน ฝรั่งเศส สเปน เป็นการชั่วคราวก็เท่านั้น ที่ที่เหล่าเทพพำนัก ไฟจะสว่างเจิดจ้าเรืองรองที่นั่น พวกเขาอยู่ที่อังกฤษเป็นเวลาหลายศตวรรษ คนเราไม่เคยลืมเลือนเทพเจ้า เธอจะเห็นว่าพวกเขาปรากฏตัวอยู่ในภาพวาด รูปปั้น หรือบนอาคารสำคัญสำคัญหลายแห่ง และเธอพูดถูกเพอร์ซี่ พวกเขาได้ย้ายเข้ามายังอเมริกาแล้ว ตอนนี้อเมริกาคือศูนย์กลางของคบเพลิง มันคืออำนาจที่ยิ่งใหญ่แห่งตะวันตก โอลิมปัสอยู่ที่นี่ และเราก็อยู่ที่นี่ นี่มันมากเกินไปแล้ว โดยเฉพาะทำนองการพูดของเขา ซึ่งมันฟังเหมือนกับว่าผมถูกรวมอยู่ในคำว่าเราของไครอนด้วย ครูเป็นใครกัน ไครอน แล้วผมล่ะ ผมเป็นใคร ไครอนยิ้ม เขาโน้มตัวเหมือนจะลุกขึ้นจากรถเข็น แต่ผมรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เขาเป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงเอวลงไป เธอเป็นใครน่ะเหรอ เขารำพึงรำพัน นั่นเป็นคำถามที่เราทุกคนอยากรู้คำตอบ แต่สำหรับตอนนี้พวกเราควรจะพาเธอไปในบ้านพักหมายเลขสิบเอ็ดก่อน ที่นั่นเธอจะได้พบเพื่อนมากมาย พรุ่งนี้มีอะไรให้เธอเรียนรู้อีกมาก นอกจากนั้นคืนนี้ยังมีงานเลี้ยงรอบกองไฟอีกด้วย จากนั้นไครอนก็ลุกขึ้นจากรถเข็น แต่มีอะไรบางอย่างที่ดูแปลกๆ ผ้าห่มเลื่อนหลุดลงมาจากหน้าตักของเขา แต่ขาของเขาไม่ได้ขยับเขยื้อน เอวของเขายาวขึ้น ยาวขึ้น จนสูงกว่าระดับเข็มขัด ตอนแรกผมนึกว่าเขาใส่กางเกงในกำมะหยี่สีขาวที่ยาวมากๆ แต่เมื่อเขาลุกออกมาจากรถเข็นแล้ว เขากลับตัวสูงกว่าทุกคน และสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นกางเกงในนั้น ที่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ แต่มันเป็นแผ่นอกของสัตว์ ซึ่งมีกล้ามเนื้อและเอ็นหนาแน่นอยู่ภายใต้ขนหยาบสีขาว ส่วนเจ้ารถเข็นนั่นก็ไม่ใช่รถเข็น แต่เป็นกล่องใบใหญ่ที่ติดล้อ มันต้องเป็นมายากลแน่ๆ เพราะไม่มีทางที่กล่องใบนั้นจะบรรจุร่างกายครึ่งล่างของเขาเอาไว้ได้หมด ขาของเขาโผล่ออกมาแล้ว ผมเห็นหัวเข่ามีปุ่มนูน เห็นกีบเท้าใหญ่เป้ง ซึ่งก็ได้รับการขัดถูอย่างเงางาม ตามด้วยขาอีกข้างและขาหลังอีกคู่ แล้วผมก็ค้นพบว่า ในกล่องนั้นว่างเปล่าแล้ว ความจริงแล้วรถเข็นเป็นเพียงภาชนะโลหะ ที่มีขาปลอมของมนุษย์ติดอยู่ก็เท่านั้น ผมได้แต่จ้องมองม้าที่เพิ่งลุกขึ้นออกมาจากรถเข็น มันเป็นม้าศึกสีขาวตัวใหญ่โต เพียงแต่ตรงช่วงคอขึ้นไป กลับเป็นร่างของครูสอนวิชาภาษาละตินของผม ซึ่งหลอมรวมเข้ากับลำตัวม้าอย่างหมดจด สบายจริงๆเลย เซนทอร์ตนนี้พูด ฉันนั่งคุกเข่าอยู่ในนั้นตั้งนาน จนข้อเท้าชาไปหมด ตามมาสิเพอร์ซี่แจ็คสัน ไปรู้จักเพื่อนๆชาวค่ายคนอื่นๆกัน
ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ และพบกันในตอนต่อไปครับ